กูมา
อึดอ่ะยังอึดไอ้เหี้ย
เปลี่ยนมามีสองไม่เปลี่ยนมาเลย
อ๋อ
มึงเก่งจริงเชื่อกูไอ้เหี้ยพวกวีสองอ่ะ
ไอ้แซดมึงเก่งจริงไอ้แซดมึงสู้ได้แซดเชื่อกูมึงสู้ได้
มึงเชื่อกู
ร้องร้อง
วีสองโง่ทุกคน
ไปเลย
กูไม่เล่นอะไร
เอาเร็วๆกูนับหนึ่ง
ไอ้แซดไป
ไอ้เหี้ย
ถึงสามแล้วรวบเลยหนึ่งสองสามไป
เอาเอากูให้มึงลุมเลยไอ้เหี้ยเรื่องของมึงไอ้เหี้ย
ตามมาดิต้าต้า
ไอ้สัตว์
ไอ้ไป
หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
ต้า หนึ่งสอง
แต่กูนะน่ะ
อ่า
โอ
ไอ้เหี้ยนี่เหลี่ย้ม
ย
ไอ้แซดมึงพวกกันนะ ไอ้เหี้ยมึงมีสองตัวตัวพ่อ อืมร้องไห้แล้ว ร้องไห้ ร้องไห้
ต้านับหนึ่งถึงสาม
หนึ่งสองสาม
ต้าต้าเข้า หยอกหยอกหยอก
เหี้ยไม่ใช่กูล่ะ ไอ้ไอ้แชทมันเข้ามาเหี้ย
ไอ้แซด
ถ้ามันมาให้กูเล่นด้วยอ่ะมึงดูดีวีสอง โอ้โห
เจ็บว่ะบอกแล้วโคตรเจ็บอ่ะ
ทีเลือถ่ายไอ้สัส
เจ็บบ้างไหมวะไอ้แชทมันเจ็บบ้างไหม
เจ็บดีเหี้ยสองตัว อ่ะก็กดดูอยู่ โอ้ขึ้นตัวแล้วโอ้โห โอ้โห แล้วอึดใช้ย่อยเหมือนกันนะ แม่งดิ
ใครเขาร้องมึงดูทุบแม่งไอ้เหี้ย
จะตายจะตายจะตาย
อันนี้ตาย
เลือดส้มเลือดส้มเลือดส้ม โอ้เขียวปีเลย เขียวปีเลยเฮ้ย เขียวเลยอะ
มึงจะบอกว่าเขียวปีใจสั่นไอ้เหี้ยเวลาสอบ
ไปแดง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  มันงัดต่อวะเฮ้ยแดงกันน่ะเลือดแดงกันน่ะ ไงโอ้ส้มส้มส้มโอ้แดงแดง ใส่แม่งเลยสัตว์ มันมาให้กูเล่นด้วยอ่ะ มันมาให้
อันนี้หนึ่งสอง
ไม่เอาเที่ยววีสอง
กูเล่นด้วย
ต้าหนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
โอ้ย
มึงบอกมึงจะไปมึงวิ่งเข้าเซฟอ่ะ
ยิงอยู่ กูติด
เอาดีได้
ไอ้
คือ
ได้เอาใหม่
เยอะมีสองตายโคตรยากอะชุดเดียวอะ
หนึ่งสอง
บอกเลย สองชุดเดียวตายยากเฮีย วีนี่ขนาดวีหนึ่งยังตายยากเลยสัตว์ โอ้แดงแดงแดง เดี๋ยวกูช่วยการไกล
เฮ้ยแซดมึงอย่ายุ่งแซดกูมีเซตเดียวแซด
ไอ้ชัด
ใส่ไว้เที่ยว
หนึ่ง เดี๋ยวใจเย็นดิ
โอเซตมีเซตเดียวเพื่อน
ไอ้เหี้ยแต่เองแม่งหมื่นนี้อ่ะ
แซดเอาแม็กให้กูบ้างแม็กให้กูบ้าง
ฮะ
แม็กให้กูบ้าง
ให้กูด้วยสักคันหนึ่ง
ไม่มีไอ้เหี้ย
โอ้โห เอาดิต้าหนึ่ง ต้าแบบปืนเดียวแต่ต้า
หนึ่งสองสาม
สองไป
เนี่ยสองสองก็ไม่อ่ะ
ว่าจริงด้วยไอ้เหี้ยกูยิงแตกเพื่อน
เอามาเอามา กูยิงเตะไอ้สัตว์
กูยิงแตกมึงจะดูคิวกูไหมเพื่อน
ก
คิวแรกของตัว
ู
อืมมัน
คิวแรกของตัวเพื่อน
มันมาให้กูเล่นด้วยไงมึงเข้าใจไหม
กูขอได้ไหมล่ะเพื่อน
เออกูขอเพื่อน จุ๊บจุ๊บจ้า อะไร